สวัสดีตอนเย็นๆพี่น้อง คนรักควายงาม คนพัฒนาควายงามสุขุสุคนนะครับผม หลังจากฝนตกครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ อยู่ทางสารคามนะครับพี่น้องฝนตกนะครับผมเบิ่งครับ อ่าบรรยากาศตอนแลงๆนะครับผม ฝนเพิ่งตกเสร็จเมื่อกี้นะครับผมพ่อได้ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นพ่อได้ให้ อ่า ให้ได้ให้ได้หญ้าเขียวพ่อได้ให้ควายเล่มนะครับผม อ่าเขามาทักทายกันตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง สวัสดี สามคนนะครับผมสี่คนแล้ว มาทักทายกันครับทักทายตอนแลงๆนะครับผม ทางอ่าทางพุ่นเป็นจังไดเนาะฝนตกบ่เนาะ อ่าทักทายรายงานกันเข้ามาได้นะครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่อยู่กันทรวิชัยสารคามเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะครับพี่น้อง มาอัปเดตอ่าพูดคุย กับพี่น้อง คนรักงัวรักควายนะครับผม ตอนแลงๆ พูดคุยกันนะครับผม มา <coughs> มาอัปเดตพัฒนาการของสมาชิกในคอกนะครับผมตอนนี้เป็นจังไดแล้ว สวัสดีครับอุดรตกครับอ๋อครับผมครับ พี่อ่าบ่าวตั้ม Channel นะครับผมพี่ ช่อง YouTube นะครับเปิดราคาควายขึ้นกันนะครับผมก็เข้าไปติดตามพี่เราได้นะครับทางอุดร บ่าวตั้ม Channel นะครับผม นะครับ แม่แสนผมก็รู้สึกว่าจะ มีอาการเป็นสัดนะครับผมอาจจะบ่ทันแน่ใจนะครับผม ลูกเพิ่งได้สิบแปดมื้อนะครับผม ตอนนี้ก็ ตอนบ่ายๆเห็นน้ำน้ำเมือกนะครับน้ำเมือกใสๆออกแต่ว่าออกบ่เยอะนะครับผมอาจจะยังเป็นบ่ชัดเจนนะครับรอเบิ่งรอบต่อไปนะครับผมพี่น้อง อิหยังนะ อิหยัง เออ นี่นะครับผม น้องอังเปานะครับผม ครับครับพี่เบาต่ำซอยกันไปครับดันกันไปครับผม อ่า ยูทูบเบอร์นะครับผม ซอยดันกันไปครับผม ซอยอ่าเบิ่งให้ยอดมียอดวิวยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับผมเพื่อจะได้ซอยเกษตรกรนะครับผมในการเปิดราคาค้าขายนะครับผม น้องอังเปาผมได้สิบแปดมื้อแล้วครับพี่น้องนี่ ลูกพ่อเก่าเจริญ เกิดวันตรุษจีนนะครับ วันที่หนึ่งกุมภา
หนึ่ง
ตรุษจีนมีจักมื้อสามบ่
สามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามบ่ เกิดวันที่หนึ่งกุมภาน้องอั่งเปานะครับผม เกิดวันที่หนึ่งกุมภาวันตรุษจีนนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าติดนมแม่เข้าไปเริ่มหนาแล้วครับพี่น้อง สันหลังเริ่มแตกแล้วมึงครับ หลังเริ่มแตกแล้วโหด นี่ เกิดจากแม่ใหญ่ๆนะครับผมลูกออกมาก็ อาจจะบ่ผิด บ่ผิดพลาดจากแม่นะครับพ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่ ถือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ชั้นต่อไปได้นะครับผม นี่กระดูกแข้งขาบ่เคยพ้อฝนใหม่ครับพี่น้องเพิ่นตื่นเด้บ่เคยพ้อฝนใหม่ แม่แสนผมก็ ท้องต่อไป วางแผนไว้จะใส่ป๋าแสนอุทัยนะครับคันมีน้ำเชื้อ ผู้ใดรู้จักหมอแถวอำเภอกันทรวิชัยที่มีน้ำเชื้อป๋าแสนอุทัยก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับพี่น้องคันป๋าแสน บ่มีก็จะ ใส่แก้วฟ้าครับ ใส่แก้วฟ้านะครับผม เพื่อได้ควายเผือกนะครับผมอยากได้ควายเผือกนะครับผม แล้วก็อยาก กระชับวงเขาวงเขา ให้มันให้มันเข้ามากกว่านี้ให้มันตีวงสวยกว่านี้ครับเขาเป็นควายเขาตาดเกินไป เขาเปิดมากเกินไปนะครับผม อยากบีบเขาเข้ามาอีกนิดนึงนะครับผม อ่าลำดับสองก็สิใส่แก้วฟ้านะครับผม ตัวเลือกที่สอง เพื่อได้ควายเผือกงามๆนะครับผมมาประดับคอกมาเป็น อ่า ไว้เป็นสิริมงคลต่อคอกนะครับ ของต่อไป ลำดับสามก็น่าจะใส่ฉลามชนนะครับที่มองไว้ เป็นควายดาวรุ่ง ควายพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่ ที่น่าใส่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผม เขามาปรับ อ่า จุดด้อยของแม่พันธุ์เฮาเนาะ อยากได้ความลึกนะครับบ่ว่าจะเป็นปลาแสน บ่ว่าจะเป็นฉลามชนนะครับความลึกอยากได้ความลึกแล้วก็วงเขา เพื่อบีบวงเขาแล้วก็สันหลัง ประทัดหลังตรงนะครับผม ความลึกความยาวแม่นี้มีความยาวอยู่แล้วครับแล้วก็อยากเพิ่มกระดูกนะครับผมกระดูกให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ ก็เป็นการจินตนาการนะครับในชั้นต่อไป นี่ครับการถ่ายทอดพันธุกรรมก็ถือว่าโอเคครับแม่นี่ใส่ได้เลย นะครับเบิ่งครับคอขา น้องอังเปา สิบแปดสิบแปดมือครับเบิ่งครับหนาปึกแล้ว เนี่ย ตึ๊ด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 นี่ล่ะนี่ให้ให้พี่น้องเบิ่งในเร็ว นี่หน้าหนาขาใหญ่ๆเนาะอีหล่ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับผม <laughs> อีก สิบ สิบเอ็ดเดือนนะครับ น่าจะได้พบกันนะครับ ขามีรถไปกับค่ารถนะครับผม นี่เบิ่งครับ คอหนาๆเลย หลังตรงครับ หลังเขาตรงดี ผาทัดหลังดี นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งสมาชิกในคอกที่เหลืออยู่ สาวใหญ่นะครับผม ยี่สิบ ยี่สิบหกเดือนละ ยี่สิบหกเดือน นี่ ท่านได้เป็นสัตว์ เหมือนจะเป็นสัตว์ไปรอบหนึ่งแต่ว่าก็ บ่ บ่เห็นนะครับ รอบสอง บ่ บ่เห็นมีอาการเลย ยังบ่ได้ทับนะครับผม ครับ กับสาวน้อย สิบห้าเดือนครับ สิบห้าเดือนกับ กับยี่สิบ ยี่สิบหกเดือน สิบสี่เดือนกับยี่สิบหกเดือน สองปีสองเดือนกับปีสองเดือนนะครับพี่น้อง นี่ ลำตัว อ่า นี่ เบิ่งครับ เพิ่งให้อาหาร ข้นนะครับ อาหารข้นกับห้ำผสมกันแล้ว เก็บ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ อ่า ล้างอาหารก่อน ไป เบิดแล้ว เบิดแล้ว อืม อืม เบิดแล้ว นี่ แม่นี่แม่เข้าแม่เดิมครับ แม่ขวัญ แม่ขวัญกะ กับลูกเบิ่มพันล้านครับ น้องขวัญงาม ได้ สองเดือนกับสิบสี่มื้อครับ นี่ สองเดือนกับสิบสี่มื้อ นะครับ ลำโตวานหมู ตอนนี้ผสมไปแล้วหมู่บ้านครับ แม่เป็นสัตว์รอบที่สอง รอบแรกเป็น เป็นสัตว์ เขามีอาการเป็นสัตว์วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามกราคมก็บ่ได้ บ่ได้ผสมนะครับ ก็เลยปล่อยไป ปล่อยผ่านไป ยี่สิบเอ็ดมื้อเป๊ะครับ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ ยี่สิบเอ็ดมื้อเป๊ะ มีอาการเป็นสัตว์นะครับ เลยใส่ฉลามชนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ใส่ฉลามชนไปแล้ว รอผ่านรอบ เดี๋ยวรอเบิ่งกันวันที่ แปดที่เก้าเดือนหน้าสิผ่านบ่ ใส่ฉลามชนนะครับ ตอนนี้ ลองเบิ่งนะครับ พอพันธุ์ดาวรุ่งนะครับผม ที่ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ฉลามชน เป็นลูกของสัตว์เจ้าสตางค์เป็นหลาน เป็นหลานของเงินอุทัยนะครับ ฉลามชน เพื่อเอามาปรับโครงสร้างครับ กระดูกแข้งขา ให้มันใหญ่ ฉลามชนก็เป็นควายที่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม เห็นในงานประกวดละมักนะครับ เห็นในงานประกวด เพิ่นเอาไปงานประกวดแล้ว เห็นพี่น้องยูทูบเบอร์เพิ่นถ่ายคลิปลงมา โอ้ ตัวใหญ่ตัวหนาดีครับ ตัวเลิกดี ก็เลยชื่นชอบ ในตนโตความงามของเขา แล้วก็ อ่า ผลงานก็ เคยเห็นแวบๆนะครับผม แต่ก็ มักชื่นชอบนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ลองพัฒนาเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ แม่ขวัญสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับพี่น้องควายบ้านๆเท่านี้ล่ะ ควายซื้อจากตลาดนัดนี่แหละครับผมสตอรี่ของเขานี่ก็ลูกสาวเบิ่มพันล้านขวัญงาม หน้าหนาเลยพี่น้อง เนี่ยขวัญงาม รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ อนาคตแน่นอนนะครับ นี่เบิ่งครับเอานี่เร็วอีละ มามามาหันหน้ามาเร็ว ให้เพิ่นเบิ่งแน่ให้เพิ่นเบิ่งแน่เร็ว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 มานี่เร็วมานี่เร็ว หันมาหันมา อ่าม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 านี่มามามา อ่าหน้างามงามสู้หน้าหวานหวานนี่เพิ่นเบิ่งแน่เร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บ่ให้เบิ่งโอ้ย ให้เบิ่งอันนี้เร็ว ค่ากินฟางเนี่ยเนี่ย อ่าสวยสู้หน้าสวยๆพี่น้องเบิ่งแน่ นี่หน้างามๆเนี่ยสันงาม มาอีละ ขอให้ผ่านรอบนะครับผมตอนนี้ คันผ่านก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับแต่ว่าแม่นี่ผสมติดง่ายนะครับพี่น้องรอบ ครั้งก่อนนะก็ผสมนี่ครับได้ตัวหน่อยนี่ก็เที่ยเดียวติดเลยนะครับผม น่าจะ ขอให้ผ่านครับขอให้ผ่านขอให้ติดทอง รอเบิ่งผลงานฉลามชนนะครับผม ขอให้ผ่าน การ บีดการพัฒนาควายจะได้ลูกควายแต่ละตัวนี่โอ้ยากลำบากครับพี่น้องเห็นแล้วเฮ็ดเองแล้ว นะครับ ว่าจะผสมติดนะครับมาลุ้นว่าผสมจะ เบิ่งตั้งแต่ก่อนจะเป็นสัตว์เนาะ กว่าเขาจะเป็นสัตว์กว่าเขาจะผสมติดกว่าเขาจะคลอดมานี่กว่าลูกเขาจะใหญ่อีกคิดเบิ่งครับพี่น้อง จังว่าควายที่พันธุกรรมดีๆมันราคาแพงเนาะ มันก็ พัฒนา ก็ว่ายากบ่ก็ยากอยู่เด้พี่น้องผสมเทียมนี่ ติดนี่ กว่าจะติดเนาะผสมเทียมนี่ลางคนก็ผสม บ่จักสองสามรอบสี่ห้ารอบก็บ่ติดก็มีนะครับผมเสียเวลาไปตั้งหลายเดือน นะครับ ของผมบ่มีควายผู้จับสัตว์เลยนะครับผม ก็เบิ่งครั้งก่อนว่าเขาเป็นสัตว์อาการเขาเป็นจั่งใดนะครับผม ครั้งนี้เขาจะ มันจะบ่ค่อยกินหญ้าครับแม่นี่คันถ้ามันเป็นสัตว์มันบ่ให้ลูกกินนมเลยนะครับผม รอบวันที่ยี่สิบเก้ามกราที่ผ่านมาคือกัน แล้วก็วันมื้อวานนี่วันที่สิบแปดก็อาการทรงเก่าเลยบ่ให้ลูก กินนมหญ้าบ่กิน แต่มันจะบ่โคมบ่หยังนะครับผมแล้วก็มีเมียกออกน้ำเมือกออกนะครับ ก็เลยรู้ว่าเขาเป็นสัตว์นะครับผม เลยจัดฉลามชนให้ซะ ขอให้ติดนะครับผมปีหน้าน่าจะได้เห็นผลงาน ครับประมาณสิบเดือนกว่านะครับแม่นี่มันท้อง สิบเดือนกว่าคันถ้า สิบเดือนกว่าคือเก่าก็น่าจะธันวาแต่หมอเขียนให้กำหนดคลอดก็มกรานะครับผมกำหนดคลอดเดือนมกรา เลี้ยงมาสามปีครับได้ลูกสามตัวแม่นี่ ให้ลูกปีละโตอยู่นะครับผม ลูกอายุได้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนน้อยๆก็เป็นสัตว์นะครับผมก็ขึ้นแต่ว่าผมบ่ได้ทับรอบแรก มาทับรอบสองลูกก็ได้สองเดือนกว่าครับสองเดือนกับสิบสี่มื้อเนี่ยได้ทับ สิบสามมื้อ ขวัญงามขวัญงามหน่อยนี่ ลูกป๋าเบิ่มพันล้านครับ เบิ่มพันล้านนะครับผม พันธุกรรมที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะครับผม เอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ เพื่อในการพัฒนาชั้นต่อไป นี่ แข้งขากำลังยาวดีนะครับผม หางนี่โอ้ยาวขนาดใหญ่มากนี่เป็นตายาวขนาดครับพี่น้อง ขนาดอายุน้อยๆนี่หางมึงครับหางยังเลื่อยคอขาหลังเหรอ ใหญ่มากนี่โอ้ บ่ธรรมดาแน่นอนหางนี่ยาวแน่นอนเบิ่งแล้ว นี่เบิ่งครับ หลังตรงทรงสี่เหลี่ยมเลย หนาปึกเลยข้อนี่ ข้อหน้าหนานี่ สันหลังแตกผ่าหยาดแล้วพี่น้องนี่ติดนมแม่เข้าไปหลังแตกมั้งครับถ่ายเต็มเต็มเลย น่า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 มาหาหยอกคนนี่นี่ นี่นี่ นี่หน้าหวานหวานลูกปลาเบิ่มนี่หน้าสวยครับพี่น้องคิ้วโกง ถ้ามันคนนี่ก็ สาวหน้าหวานครับผมบ่คมหน้าบ่คมแต่ว่าหน้าหวานหวานคิ้วโกงๆครับผม ตาแป๊วๆเนี่ยนี่เบิ่งครับ นี่ เบิ่งกระดูกแข้งขาก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้อยู่กระดูกแข้งขา พอไปวัดไปว่าอยู่ พอเอาไปเดินสนามประกวดได้อยู่นะครับผมคันว่ามีค่ารถ กับมีค่าน้ำมันครับมีรถพาไปก็มีค่าน้ำมันนี่ก็พอได้อยู่ นะครับ นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช้ได้ครับหน้าตาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หน้าตามุดเขาใช้ได้ครับ ดอกเขาก็ถือว่าโอเคอยู่บ่ใหญ่มากนะครับผมบ่บ่แม่นสไตล์ดอกเขาใหญ่นะครับผม มาเบิ่งพี่สาว การเจริญเติบโตนี่ พอกันล่ะครับห่างกันปีหนึ่งแต่ว่า ส่วนสูงนี่เท่ากันแล้ว นี่ จั่งใดครับนี่ สาวหน้าใหญ่นะครับสาวหัวใหญ่ครับสาวนี่ สายกรมปศุสัตว์จักแม่นลูกตัวใด บ่เด่นพิบูลก็ดาน่าจะเป็นดาวบ่เด่นพิบูลกับดาวรุ่ง ซี พี เบิ่งทรงแล้ว แถวอีสานเขาใช้นะครับผม บ่ซั้นก็พวกแสงเทียน ที่อยู่ในศูนย์เพราะว่ามันเป็นควายออกมาจากอำเภอกระนวนเนาะน่าจะใช้น้ำเชื้อของศูนย์ท่าพระ ก็มีเด่นพิบูลมี ผู้ใดแหน่แสงเทียนบ่ นี่ ท่อกันแล้วพี่น้องครับ ห่างกันปีหนึ่ง ลูกแม่ขวัญทั้งสองเลยพี่สาวขวัญงาม ขวัญทองและก็ขวัญถุง เดี๋ยวมาเบิ่งนั่นนี่ เนี่ยนางงามหน่อยเพิ่นนี่หน้าคมเพิ่นนี่ นี่เพิ่นนี่หน้าคมขาใหญ่เพิ่นนี่ นี่ เพิ่นนี่หน้ายาวๆคือแม่เพิ่น หน้าคมๆดุๆแหน่จักหน่อย คือจั่งพ่อเพิ่น คือจั่งเก่าเจริญนะครับ สาวน้อย สาวน้อยอั่งเปาอั่งเปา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  น่ะน่ะขี้อาย หันแต่โชว์ดากบ่อีหล่ะ โชว์ดากให้พี่น้องเบิ่งบ่อีหล่ะ เปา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  โชว์ดากให้พี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งครับพี่น้องควายสิบแปดมื้อหนาปึกเลย ใหญ่กับแม่เขาครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกน่าจะบ่พลาด ฝนตกฮอดแต่เช้านะครับพี่น้องก็เลย อ่าไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับมาอัปเดตกันนะครับผม อ้าวมืดแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วนี่แหละครับผมบรรยากาศในคอกเหลืองัวตัวหนึ่งครับงัว งัวลูกผสมนะครับผม ไปเบิ่งกันจักหน่อยครับพี่น้องผู้ใด มักเบิ่งงัวนี่เป็นลูกผสมนะครับ ระหว่างบาซินกับบามัน แม่เป็นแดงกาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าพ่อเป็น เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม สิงหานี่จะครบ สองปีครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนากุมภานั่นปีปีหกเดือน นี่ ลูกผสมนะครับผม บาซินบวกบามัน ขายออกเบิดละงัวสองคมนะครับขายไปเบิดละ นี่ตัว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับเนี่ย แม่เป็นแดงกาฬสินธุ์ บาซินบวกบรามันนะครับผม คอกว่างอยู่คอกหนึ่งเลย หาควายมาใส่แล้วคอกว่าง นี่กินเฟี้ยงดีนะครับควาย บ่เหลือเลย แปลนห้างเลยพี่น้องมึงครับ นี่นี่ก็แปลนห้าง สีเบิดแล้วอันนี้เบิดแล้ว กินเฟี้ยงดีขนาด กินหญ้ากินฟางดีดี ลาน้อย ลาน้อย เป่าน้อยเป่าเป่าน้อยเป่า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  นี่ เป่าน้อยเป่าเป่าน้อย กำลังห่าวกำลังติดนมแม่นะครับผม ติดนมแม่เข้าไปกำลังกินนมเก่ง ข้อขานี่มักมักได้มักหลายข้อขา จินตนาการเข้าไปนี่ใส่ปลาแสนก็สิโอ้ขาใหญ่บักคักเลยล่ะ คือสิสูงใหญ่ยาวยาวก็ยาวกว่าเก่าเลิกพร้อมบัดโอ้ ครับสันแตก สันหลังเขา เอาพี่น้อง มาพบปะนะครับผม พ่อบ่ได้หายคิดถึงกันนะครับผมอัปเดตให้เบิ่งนำนะครับผม การเลี้ยงการพัฒนาเนาะ นะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมติดตามรับชมเสมอมานะครับผม จะ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ไปนะครับเพื่อเอาไว้เก็บเบิ่งนะครับผมหรือว่าเพื่อให้คนอื่นเบิ่งนำก็ได้นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่รับชมหลายๆนะครับผมเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ